สวัสดีครับ วันนี้นะครับ หยดน้ำพระเครื่องนะครับ ก็จะพามา ชมนะครับ เหรียญหลวงปู่ผางนะครับเพิ่งสั่งมานะครับเนี่ยสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ มา ชมพร้อมกันเลยนะครับผม ห่อมาอย่างดีนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อผางนะครับ หลวงพ่อผาง ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพิมพ์ของ จระเข้คู่นะครับที่เขาเรียกว่าจระเข้คู่นะครับหรือว่าเหรียญ อะไรนะที่เขา เหรียญอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็มาดูด้วยกันพร้อมกันนะครับ แต่ แต่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเหรียญ จระเข้คู่นะครับ ชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมจะแกะให้ดู ห่อมาอย่างดีซีลมาอย่างดีนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับในการแกะนะครับเผื่อ ถ้าเราแกะแรงไปนะครับเผื่อจะทำให้ โดนเหรียญพระนะครับ ก็จะมีรอยหรือว่ามี ขีดข่วนเราพยายามแกะแบบ เบาๆนะครับค่อยๆแกะตาม ร่องที่เขา ติดเทปมานะครับ นะครับค่อยๆคีออกมานะครับ อ่านะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อผางนะครับหลวงพ่อผาง จระเข้คู่นะครับผิวสวยนะครับสภาพเดิมนะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังไม่แพงนะครับก็อยู่พันต้นๆนะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับน่าสะสมนะครับก็เลย เช่าเก็บมาไว้นะครับ นี่นะครับ ก็มาดูพร้อมกันนะครับผมว่าผมก็เพิ่งได้มาสดๆให้ทางพี่น้องได้ดูเลยนะครับ ให้ทาง เอฟ ซี ด้วยนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นรุ่นเหรียญผจญภัยนะครับ เหรียญผจญภัยนะครับชัดไหมครับ อ่าประมาณนี้ครับเหรียญรุ่นผจญภัยนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ เหรียญนี้สร้างปีหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ หน้าเหรียญนะครับ ดูจมูกนะครับ จมูกก็ยังคมอยู่นะครับ จมูกยังคมนะครับ ราคายังไม่ ยังไม่แรงมากนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมจะพาส่องให้ดู นี่ครับผม ดูจมูกนะครับ จมูกยังคมชัดอยู่นะครับ ดูตานะครับ ลูกตานะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คือ พิมพ์ตัวหนังสืออะไรนะครับ ก็ยังคมชัดนะครับ เหรียญนี้นะครับ ดูเส้นผมนะครับ เป็นเส้นนะครับ เป็นริ้วรอยก็ ถือว่าคมชัดมากครับ ถ้าเหรียญแท้ดูง่ายนะครับผม ผมจะพาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นจระเข้คู่นะครับผม นะครับ นี่ สองตัวนะครับ จระเข้ตัวนี้นะครับ ประวัติตำนานก็จะเป็นจระเข้ตำนานก็คือไอ้บอดนะครับ ที่จระเข้คู่กับ บารมีหลวงปู่มานะครับ ตอนนี้ก็ เสียชีวิตไปแล้วนะครับ นะครับ ก็ทำเหรียญนี้ที่ระลึกมานะครับ จะเป็นยันนะครับ รุ่นผจญภัยนะครับผม รุ่นผจญภัยปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ดูสระอุนะครับ สระอุตรงรอเรือนะครับ ก็จะมีเส้นแตกยาวออกมานะครับ เกือบถึงยันนะครับนะครับ ถ้าเหรียญแท้ดูง่ายนะครับ จุดตำหนินะครับ จุดตำหนิต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นที่เนี่ยครับ เป็นเส้น แตกออกมาสองเส้นนะครับ แต่อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นบางๆนะครับ นะครับ ห่วงนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าจมูกหลวงปู่นะครับ ก็จะคมชัดนะครับ ส่วนตานะครับ ตานี่จะลึกมากนะครับ เป็นตานะครับ นี่ครับ ก็จะมีตรงลูกกระเดือกนะครับ สองเส้นนะครับ สองเส้นยาวคู่กันนะครับ นี่ครับ เป็นร่อง คมชัดนะครับ ร่องนี้จะคมชัดนะครับ แล้วตรงแก้มนะครับ ตรงแก้มก็จะมีหลายบล็อกนะครับ บางบล็อกก็จะไม่มีนะครับ ตรงแก้มตรง ใต้หูนะครับ ก็จะมี เป็นติ่งออกมานะครับ เป็นบวมๆนะครับ บาง บางรุ่น บาง พิมพ์ก็ไม่มีนะครับ แต่พิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์สวยนะครับ ดูตรงหน้านะครับ จะมีเส้นนะครับ เส้นเหมือนเส้นแตกนะครับ นะครับ ตรงหน้านะครับ นะครับ นี่ครับ เป็นเส้นแตกนะครับ นี่คือเป็นพิมพ์ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับ ขอบตัดก็จะเป็นขอบตัดสมัยก่อนนะครับ ขอบตัด ก็จะประมาณเส้นหยักๆมัน นี่ครับขอบตัด นี่ครับ เชื่อมครับ นี่น่าจะเป็นรอย น่าจะเป็นรอยอ่า ไม่แน่ใจจะเป็นรอยอันนี้หรือเปล่านะครับ แต่สภาพนะครับ ไม้กิฟนะครับ สวยงามนะครับเหรียญนี้ ก็จะน่าน่าเก็บครับเหรียญนี้ครับน่าเก็บก็เป็นเหรียญที่ราคาก็ยังไม่สูงมากนะครับก็สามารถที่จะ นำมาขึ้นคอได้เลยนะครับ ใครสะสมนะครับก็หาเก็บได้นะครับ ก็เริ่มจะหายากนะครับเหรียญนี้นะครับก็ไม่ค่อยเห็นนะครับสภาพสวยๆนะครับ ครับ เนี่ยพระย่อยนะครับพระย่อยที่น่าเก็บนะครับก็คือหลวงพ่อผางนะครับ จิตตคุตฺโตนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่นะครับเหรียญจระเข้คู่หรือว่ารุ่นผจญภัยนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ